ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมมากับนาคน้อยเนาะ
ครับครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
มื้อนี้เฮาสิไปหาอาจารย์โกยกัน
หาอาจารย์กล้วยครับวันนี้
ครับสิให้อาจารย์โกยลงเลขให้ตองงวดเลย
ครับ
เอาก่อนหมู่นี่แหละ
เอาก้อนหมูได้ก้อนหมูครับ
เอาก่อนหมู่ได้ก่อนหมู่เลย <laughs> เฮามี ธูป
ครับ
มื้อนี้มีธูปมีเทียน
มีธูปมีเทียนมีน้ำส้มมีน้ำครับ
มีน้ำส้มมีน้ำ
ครับมื้อนี้มีการหยิบกล้วยพร้อมได้ครับมื้อนี้
หยิบกล้วยพร้อม
ครับ
<laughs> สาวๆมาหยิบกล้วยให้พร้อมมื้อนี้
สาวๆมาหยิบกล้วยให้พร้อมครับ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้รับรองว่า ได้ที่เด็ดแน่นอนเนาะนากหน่อยเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มื้อนี้ได้ที่เด็ดแน่นอนครับ
ครับผม ได้ที่เด็ดแน่นอนครับผม
ครับตามเบิ่งให้จบคลิปเด้อคุณผู้ชมเบิ่งให้จบคลิปครับผม
ครับ ครับ
มื้อนี้เฮาสิมา หาอาจารย์โกยกัน
หาจากกล้วยครับ
ให้อาจารย์โกยลงเลขเด็ดให้ ครับรับรองว่ามีที่เด็ดแน่นอน
ครับสวัสดีครับผม
ครับใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าเลขเคยออกตรงนี้นะอาจารย์มีไหมมัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ไหมอาจารย์ ฮะ
มีแต่ไม่ครบ
มีไม่ครบขาดอะไรเนาะอาจารย์
ขาดตุกกรวยนะ ขาดตุกกรวย
ขาดกล้วย
ครับ
ขาดกล้วยกับขาดอะไรบ้างเนาะ
ขาดกรวยอย่างเดียว
กล้วยอย่างเดียวกล้วยคือกล้วยสองข้าง
กรวยสองข้าง กรวยเงินกรวยทอง
อ๋อขาดกล้วยเงินกล้วยทองแล้วก็นางลำเนี่ยอาจารย์
นางรำครบแล้ว ตายายก็ครบแล้วช้างครบแล้ว
หนัง ช้างครบแล้วม้าครบแล้ว
ครับ
ขาดกลวย
ขัดกรวย
เงิน ขาดกลวยเงินกลวยทอง
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะให้แม่สอนเอากลวยเงินกลวยทองมาใส่ให้ อ่ะขาดนิดหน่อยเนาะ
บอกแม่กีสอนบอกหายกรวยเงินกรวยทองสองข้าง
บ่ ขาดอย่างเดียว
ครับ
ครับ
คนขึ้นรถมาเหนื่อยแล้ว
อันนี้ <coughs> แม่เป็นยังไงถูกไหมงวดนี
ถูกจ้้าถูก
ถูกอยู่
จ้าซื้อเสียดายซื้อไอ้232นะมาได้กลับซื้อแต่ลอตเตอรี่ว่าจะมากลับเอาใต้ดิน <laughs> อยู่นู่นสองใบ
อ๋อ เดี๋ยวได้สองใบ
แต่ไม่ซื้อแต่32ได้สองใบเหรอ
อ๋อครับ
ก็50ก็ได้
ฮะ50
50ได้อยู่
เดี๋ยวอาจารย์กูเตะก่อนเดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อน
ได้ทางตาได้ทางตาได้ทางยายพ่อเขาก็ได้
อ๋อ ได้50
จ้ะได้50
ได้กันทั้งตาทั้งยายเลย
จ้ะได้ทั้งสองคนเลย
ถูกทั้งบ้านเลย
<laughs> ทั้งบ้านเลย
อ๋อ
แต่ได้ไม่เยอะเนาะ
ได้ไม่เยอะได้นิดหน่อยก็เอาเนาะ
แต่นิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าฟักทุนเจ้าของ
ดี ครับพอหอมปากหอมคอ
<laughs> หอมปากหอมคอ
ครับ อาจารย์ ให้อาจารย์เดินทางนี้
อะไรนะนี่
อาจารย์เดินทางนี้อยู่
เข็นคน เข็นคนเข้าบ้าน
งวดนี้ฝันต่องวดแล้วบ่ครับ
ยัง
ยังไม่ฝัน
จ้ะเดี๋ยวใกล้ๆนั่นแหละ
เดี๋ยวใกล้ๆวันก็
ประมาณอีก 4-5 วัน
อืม
แต่ มุดพูดไปแล้วก็ยายก็ฝันดีนะ
ครับ อืม
ฝันว่าตาน่ะพ่อแกเอาเห็ดมาให้ก็บอกว่าเห็ดนี่กิโลละ50
ครับ
บาทเด้อแกว่า
อ๋อ
เจ้าของดันบอกว่าพ่อให้มา50เจ้าของจะขาย70เงี้ยก็เลยซื้อ
เลยซื้อ5005งวดที่แล้ว
จะ5005
7007
จ้ะ6006แค่นั้นแหละ
6006อ๋อ
เอาไปสอน
อืมแต่ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไร
ไปด้วยนะ
ซื้อลอตเตอรี่32
นะ ซื้อ32
ว่าจะมากลับเอาใต้ดินอู้เสียดายจน
เสียดายนะ
จ้ะ
อ๋อ
ไม่งั้นได้
ได้
แก
ทั้งบน
ทั้งบน
อยู่ไหนเนี่ย
ทั้งล่างเลย
ทั้งล่างเลยได้ทั้งลอตเตอรี่ได้ทั้งไอ้นั่นเลย
แกอยู่ไหน โอ้จะซื้อกลวยเงินกลวยทองเลยเปล่า
ครับ
จ้าเดี๋ยวจัดให้
อ๋อสวัสดีเลยสวัสดีครับคุณพี่
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า เรามา
มีอะไรเนาะ
เห็นฟันแม่น ฟันแม่นมากี่งวดแล้วนะ
หลายงวดแล้วเนาะงวด
หลายงวดแล้ว
ครับถูกมาแทบทุกงวดเลยเนี่ย
ตั้งแต่
นี่น่ะ
ประมาณ 7 งวดแล้วเนาะ
อืม 7 งวดซ้อนแล้ว
7 งวดซ้อนแล้วแต่ว่ามันก็ไม่อยู่
เออ
มันไปกับเขาหมด
เออ
ถูกมา7 งวดซ้อนแล้วไม่มีพลาด
มันก็ไม่ได้เยอะ
คุณพี่อะไรนะ
เกสร
เจสอน
จ้ะ
อ๋อเจสอนพันแม่น โอ้เจสอนฟันแม่นก็มันเจสอนทางนู้นเลยเหมือนกันคนชื่อสอนยังไม่เป็นฟันแม่นแท้
อ่า
โอ้ชื่อเหมือนกัน
ไม่งวดที่แล้วฝันว่าพ่อมาแกซื้อเห็ดมาให้
อ่า
ก็บอกว่าเห็ดนี่พ่อเห็ดนี่เนี่ยราคาประมาณในเขมรเราเอาไปถะ เห็ดเนี่ยสัตว์นี้นะเอาลวก50 บาทเห็ดว่าเจ
50 บาทขาย 50 บาท
จ้ะ
เห็ดราคา 50 บาท
50 บาท จ้ะได้คนเองนุ่นนึงตัวเยอะๆกันไรเอา70 บาททีนี้ก็พอดีมันเลขร้านมาบอกด้วย
เสียวุฒิ นี่ถูกเหมือนกันนี่
อืม
ร้านคนเล็กเนี่ย
ว่า
ถูกเหมือนกัน
ร้านน้องปินน่ะน้องปินมาบอกด้วยว่า น้องปินเลขออกอะไร50
50
อ๋อ
น้องปินที่น้องแป้งน่ะ
น้องแป้งพี่น้องเออพี่
น้องแป้งน่ะ
โอ้น้องแป้ง
ไอ้คนอ้วนๆนะ
อืมอืม
ก็เลย
อืม
ผสมผสมมาก็เลยได้ถูก ก็ถูกกับหวยก็ไปกับหวยเลยเนาะ
เออ
อ๋อก็ถูกมาหลายงวด ได้เห็น
ถูกมา7 งวดละ 7งวดซ้อนละ
อันนี้ศาลของคุณพี่ใช่ไหมเนี่ย
งวดที่แล้วก็ได้เลขหน้า
ศาล ของพี่เจสอนใช่ไหมเนี่ย
อืม
จ้ะจ้ะใช่เลยจ้ะ
อ๋อเห็นอาจารย์โกยบอกต้องซื้ออะไรมาใส่นะ
กล้วยเงินกล้วยทอง
กล้วย กล้วยเงินกล้วยทอง
สารนี้
กรวยกรวยกรวย
มัน
กล้วย
สารนี้โตมาจากกระดูก2,000 ปีที่สวนของน้องชายนะ
อ๋อ
ก็เลยเขาอยากได้ก็เลยมาทำ
จ้ะ
ก็เลยมาตั้งให้
ไว้ในนี้ตั้งให้
ไปเล่าก็ทางนู้นนี่ดีกว่าเนาะ
อืม ฮะ
มาจากไหนศาลโอ้
เล่าอยู่นี่แหละเล่าอยู่นี่แหละ
อยู่นี่เนาะ
ก็ได้
อืม
อืม
สารนี้โตมาจากในสวนที่น้องชายเขาขุดเจอกระดูก2,000
ครับ
ปีไง
โอ้
เห็นได้ยังมุดเห็นแล้ว
สวนตะสอสวนตะสอผมไปดูแล้ว
นายอนุรักษ์นึกดีนะ
นายอนุรักษ์นุดีตะสอ
หรือตอกระดูกผีน่ะน้องชาย
สอกระดูกผี
น้องชายของป้านี่แหละ
ศาลใหญ่นะศาลสอกระดูกผีน่ะ
ศาลใหญ่
แม่นบอก
แล้วก็มีพญาเต่าด้วย
ก็
ยาเตาก็อยู่นี่
เต่า
พญาเต่าก็อยู่ในศาล
มุดไม่เห็นว่าเต่าที่เต่าตอนนั้นถูกหวยมา3 ตัวไง
อ๋อ
ได้หลายแสนอยู่แถวนี้ได้หมดทุกคนเลยตอนนั้นอ่ะ
ดัง เต่าตะสอก็ดัง
ตอนนั้นดัง
อืม
ตอนนี้ได้มารวมอยู่นี่หมดเหมือนกัน
ไม่อยู่นู่น
อยู่โน่น
อยู่นู่น
อยู่
ตัวนี้
อ๋อ
นู่นหมด
ก็คือสาขาย่อย
สาขาย่อยอ๋อ
อันนี้สาขาย่อยมาเอามาทำ
อืม
แค่ย่อยยังถูกเลขทุกงวดเหรอ
เออ
ก็
แค่ย่อยถูก
มันเป็นกระดวงเนาะเป็นดวงของเรา
7 งวด
อ๋อเป็นกระดวงเนาะ
จ้ะ
ครับ
ฟันก็แม่น
มันถูก
อืม
ฝันตอนนั้นก็ฝันนะมุดเนาะที่ได้ 3 ตัวนะฝัน
ครับ
อืม
บอกมุดอยู่บอกกับเฮียวัดว่า ฝันกิเลนะ
เออ
อืมฟันกิเล
ฝันเลย
ฟันกิเลแต่ถูกเลข
มันก็เลยถูก3 ตัว
อื
อืม
ม
ก็เลยไม่อยากพูดเลยเนาะมัน
ครับ
แต่ฝันกิเลงั้นก็ถูกหวยดีเนาะ
ถูกหวยดี
มีฟันกิเลด้วย
จ้ะไม่ฝันกิเล
งวดนี้แย้มๆออกหรือยังเนาะ
ยัง เลยงวดนี้ยังเลย
ยัง เดี๋ยวใกล้ๆวัน
จ้ะเดี๋ยวดูก่อน
อืม
ถ้าฝันดียังไงเดี๋ยวจะบอก
ครับ
ครับเดี๋ยวตามให้นะเพราะว่าเจสอนแกถูกมาหลายงวดงวดที่แล้วก็เต็มเต็ม
7งวดซ้อน
โอ้
งวดที่แล้ว
7งวด
เจ็ด
ถูกเลข
ซ้อน
งวดเลยบ่เจ็ด
หน้า
อืม
งวดถึงไหม
7 งวดแล้วครับ 7งวดแล้ว
ถึงแล้วเนาะมุดถึงแล้วแต่ว่ามันถูก
ถึงแล้ว
ครับ
ไม่เยอะงวดละ50 บาทลูกงวดละ100งวดละ50
อืม
บาทอะไรประมาณนี้นะ
ก็ไม่ค่อยซื้อเยอะเนาะ
อืม
ไม่ค่อยซื้อเยอะเท่าไรหรอก
อืม อืม
ซื้อ งวดที่แล้วก็100อย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
50 บาทนี่นะ
แล้วตั้ง ฟันแม่นตั้งแต่มีศาลอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้สารนี่มานานแล้วเนาะมุดเนาะ
มานานแล้ว
มาตั้งปีที่แล้วนู่นจ้ะ
ครับมานานแล้ว
อ๋อ
มาตั้งแต่อะไรขึ้น
แต่ตั้งนู่นตั้งแต่กระดูก2,000 ปีเนาะ
ตั้งแต่กระดูก2,000 ปี
เรื่อยๆแต่ก็บูชาทุกวันพระแหละ
วันพระถวายน้ำ
จ้ะถวายน้ำถวาย น้ำแดงอย่างนี้นะตามมีตามเกิดเนาะ
ครับตามมีตามเกิดเนาะ
ของเรา จ้ะ ท่านก็ไม่ว่าอะไรเนาะแล้วแต่เราจะจิตศรัทธาของเราเองใช่ไหมล่ะมันอยู่ในใจเนาะ
อืม ครับ ตั้งแต่โน้นตั้งแต่ตสไปออกทีวีของรายการหนุ่มกรรชัยเนาะ
จ้ะ ออก ของรายการ
โอ้เคยออกทีวีแล้ว
รายการไหน ออกแล้วจ้ะ
ออกทีวี
โอ้เคยออกทีวีแล้ว
ของหนุ่มกรรชัย
ออก
อืม
ของอะไรนะ
ครับเคยออกทีวีแล้วเนาะจ้ะ
ของ
รูปมันจะมีอยู่ที่นู่นแหละอยู่ที่สวน
ครับ
เจสอนก็ไปด้วยไหม
ไปค่ะไปเข้ามารถตู้ให้ไปหมดเลยแถวบ้านพี่น้องนี่ไปกันหลายคนอยู่จ้ะ
อ๋อ อ๋อไปออกทีวีหมดเลย
ออกทีวี
ออกทีวีหมดเลยออกของอะไรนะเราท็อปโชว์หรืออะไรนะมุดตอนนั้นนะ
อ๋อ
ของกรรชัย
ของกำชัยอยู่ช่อง8น่ะ
ช่อง8
อืม
ปากโป้งออกรายการปากโป้ง
รายการปากโป้ง
ปากโป้งใช่ไหม
รายการปากโป้งจ้ะจ้ะไม่เชื่อดูเลยดูก็เห็น
เดี๋ยว
ถ้ากดย้อนหลังเห็นเลยเนาะ
เห็น
อ๋อต่อไปเดี๋ยวจะไปออกเลขฟันแม่นนะ
เห็นเลย
<laughs> ฟันแม่นบ่
อืม
ต่อไปจะไปออกรายการคนฝันแม่น
คนฝันแม่น
คนฝันแม่น
ประจำช่อง YouTube เฮ้ย
ประจำช่อง YouTube ไม่
บ่
Khon Surin TV ตัวนี้
เอาก็คุมทรัพย์พญานาคเนี่ยเนาะ
คุณสัพพยานางนั่นบ่
เหมือนกันเนาะ
อ่ะสนุกสนานอ่ะวันนี้ก็
คนฝันแม่น
ขอบคุณมากๆเด้อเจสอน
จ้าขอบคุณ
สาธุ
จ้า
ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุไปเดี๋ยวเราไปตามเลขอาจารย์โกยกันต่อ
สาธุสาธุ ไปตามเรื่องจานโกยเนาะ
จ้า จ้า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 
ครับ
สาธุสาธุนะ
จ้า
สาธุ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรา
ตามเจสอน
เดี๋ยวเราไปตามเลขอาจารย์โกยกันต่อนะครับ ไหนเนาะอาจารย์โกยทางไหนโอ้ยหน่อยโอ้นี่สาร ศาลตายายปะ มานะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามเลขหลังเลขออกเนาะกับอาจารย์โกยให้ต่องวดเลยนะครับ วันนี้อาจารย์โกยจะให้ตัวไหน จะแล้วก็จะไปนั่งให้ตรงไหนก็ยังไม่รู้อาจารย์โกยคุยกับยายอยู่ ยายถูกกี่บาทยาย
โอ้ยถูกเยอะ
ฮะ
ถูก500โอ้เจ้าจีน้ำมัน
ยายเขาว่ายายถูกเยอะ
ผมจะนายก็ยังมาใช้แต่ไม่
สวัสดีอาจารย์โกย
เขาว่ายายถูกตั้ง500 ไม่ใช่
โอ้ย
อาจารย์
บ่
มานั่งหรอกบอก
โกยเราผิดอะไรทำไมไม่ออกหรือว่าไม่ได้ตั้งครู
มีหรอก
มันผิดตั้งแต่ โละ ละ คือไม่ถูกต้องตามระเบียบของผม
อ๋ออาจารย์ต้อง
อ๋อ
โอ้จะนายเออใช่
บอกนะ
แล้ว
ใช่
ระเบียบของอาจารย์มีอะไรบ้างอันนี้จะทำให้ถูกระเบียบหรือเปล่า
ครับ
ขันครู บ่
นั่นแหละมีกรวย
กลวย
ห้าแล้วดอกไม้ อันนี้ทำง่ายๆมันก็
มันก็ออกง่ายๆลอยนวลต้องมีเงินเท่าไหร่24
ไม่มันลอยนวลเลย
บาท
24 บาท
ขันครูไม่ต้องปกติไม่เคยมีใช่ไหม
บางครั้งเขาก็ ไม่ให้ก็มี
อ๋อ
ไม่ใส่
อ๋อ
ก็มีก็ใส่แบงค์ร้อยอย่างนี้นะมันผิด
มันเกิน
มันผิดหมด
อ๋อผิดหมดต้องครู
ครับ
ต้องให้เต็มเต็ม
คือ
ต้องให้
24 บาทเต็ม
ก็
ไม่ต้อง
ๆ 20 ใบหนึ่งและเหรียญบาทอีก4
คือ 24 บาท
เหรียญ
อืม
ครับแล้วก็กรวยแล้วก็ธูปแล้วก็เทียน
อืม
ครับนี่ครูผม
อย่างนั้นออกแน่นอน
ธูปเทียนวันนี้ธูปมาแล้วเทียนแล้วเทียนอะไรเล็กได้ไหมเทียนใหญ่
ครับ อันไหนก็ได้ครับให้แต่เป็นเขาก็ว่าเทียนนั่นแหละ
เพราะเทียน อ๋อเอาเทียน
ค่อยเพิ่มไอ้ค่อยจะพูดยาก ค่อยจะลด สิ่งที่ผม เคยลองมาเนี่ยเริ่มจะลด
นี่คือคนนี้นะ
ต้องเย็บกลวยไหมเนี่ย
อาจารย์ เย็บเต้าให้ยาเย็บให้
โอ้
ครับ
นี่
แล้วมันเริ่มเสื่อมแล้วทีนี้
เออใช่ใช่ต้องเย็บกลวยครับถ้าทำไม่ถูก
ยายต้องเย็บกลวยก่อนนิดหนึ่งเนาะรอให้ได้จังหวะก่อนเนาะ
เออ
ครับ
เราจะมายายเย็บกลวยก่อนห้าเย็บกลวยห้าใช่ไหม
เย็บกลวยก่อน
ครับแล้วดอกไม้นี่
เอาใบกล้วยมา
เย็บกลวยให้อาจารย์กลวยหน่อย
เย็บกลวย ห้าอัน นะครับ
แต่ไปตรงนู้นเห็นอะไรก็เด็ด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 นี่
ก็มันไม่คือไม่ถูกใช่ไหม
มัก ครับคือมันเหมือนมักง่าย
แต่ว่าลงตรงไหนก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ลงได้ให้แต่
มีกลวย
ให้แต่ครบ
ถูกสูตร
ขันห้า
ห้า ครับห้า
เงิน24 บาท
เงินต้อง 20 บาท
ครับ แค่นั้นแหละ
เงินต้อง24 บาทให้เป๊ะ
ครับ
ให้ร้อยก็ไม่ได้
ไม่ได้
ๆเกินครู
เกินครู
ให้ร้อยคือให้ในกระเป๋าหรือใส่ซอง
ได้
ก็ได้
อืม
แต่ใน
แต่อย่าไปใส่ขันครู
อย่าใส่ขันครู
ใช่ นี่มันจะเริ่มอะไรแบบ
เสื่อม
มันเพี้ยน ใส่ ซองก็ใส่ไปถ้าอยากใส่ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ คืออย่างนี้นะพูดตรงๆเลยทีนี้
ครับ
อาจารย์ต้องพูดไง
คือ ครับคือ
ไอ้เย็บกับยายก็ได้เย็บห้าอันเย็บกลวย
เย็บกลวย5 อันเดี๋ยวให้ยายเย็บก็ได้
เย็บกลวยห้าอัน
เดี๋ยวหา
ไปเย็บยาย
ดอกไม้มาให้ยายหน่อย5 คู่ใช่ไหม
ห้าไม่ใช่
เขาให้
ดอกไม้
ห้าคู่เป็นห้าคู่จะเป็น 10อัน
คุณดูทำอะไรนะ
อัน
นี้ห้าอัน
ห้าอันพอ
อืม นู่นปนะ
เห็นไหม
นู่นปนะ
ดอกไม้5 อัน
ดอกไม้ห้า
ดอกไม้5 อันอันนี้ให้ทีมงานเรามาเยอะนะครับ
เดี๋ยวทีมงานเราหาดอกไม้
หาดอกไม้
อู้แต่ก่อนดอกไม้ผมมีอยู่ทางนี้นี่
บ่
ครับสวัสดีครับ
จุงกะจุงกะ
จุกะ
อาจารย์โกย น้อย
จุงกะพอดีครับพอดี
จุกะพันดีฟันดีโอ้จุกะฟันดีฟันดี
โอ้ย
จุกะฟันดีฟันดี
ยายเขาเย็บตัวให้แล้วนะครับวันนี้
ยายเย็บป่วยให้แล้วยายจัดหนักจัดเต็ม
จะทำให้ถูกต้องเลยวันนี้
มลู
มารู้ด้วย
สลา
ลูกสลา
มลูสลาพอง นี่สามมูร
ทำไมดีนะคุณทำให้ถูกทำให้ทั่วจะถึงลำด้วย
ถ้าทำให้ถูก
ต้องทำให้ถูกใช่ใช่
ต้องทำให้ถูกดอกไม้ห้า
ไม่ใช่มาไปมักง่ายไปเด็ดนู่นเด็ดนี่มา
เด็ดเอาเด็ดเอา
นี่ดอกไม้
เห็นไหมหนู
หรือเอายอดไม้ได้ไหมยอดไม้หรือดอกไม้อาจารย์
ต้องดอกไม้ ดอกที่อื่นมีไหม
ครับตันไม่ยายผมมาจากนู่น <laughs> ทำเสียมุด
ครับ
คนพ่อตามมา
คนแถวนี้ถามยายดูว่ามีไหมดอกไม้
ดอกไม้จะเป็นเลือกสีไหม
ไม่ต้องเลือกครับอาจจะเป็นดอกไม้
ให้แต่เป็นดอกไม้ดอกอะไรก็ได้
ถ้าเป็นดาวเรืองยิ่งดีเลยเนาะ
คุณพ่อ
รุ่งเรือง
ให้จะมี
บัวรู้ละต้น
เฉย
ค่อยได้ยินบ่
รับชมมาก
ค่อยได้ยิน
อ๋อ
พูดถ้าพูดกับแกเหมือนตะคอกใส่เลย
ยายเลขสอกตัวไหนเยอะเอ้ย ต้องตะคอกแบบต้องตะคอกแบบนี้บ่
ต้องตะคอกงี้
โอ้
แต่งั้นไม่ได้ยินหรอก
ไม่งั้นแกจะไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
บ่ ยาย เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์โกยบอกให้ตะคอก
ไม่ถ้าพูดเบาๆนะ
ฮะ
ผมอยู่ข้างรั้วตรงนี้นะบ้านผมอยู่นี่
บ่
คุยกับแกแกไม่ตอบสักคำ
แกไม่ตอบแกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อ๋อ
จ้านี่ไม่ต้องตัดหรอกแบบนี้สวยยาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องพูด
ไอ้จับฝากเขารู้เรื่องจะโดนนะ
นี่ได้แล้วอันนี้ยายนี่สวย
ใส่ไป
แต่มันไม่มี
ยาย ยาย
ยังเหลืออยู่ไม่ใช่
ยายโอ้ไม่ได้ยินจริงๆเย้ยยายนั่นโอ้ได้ยินเลยได้ยินจริงๆได้ยินจริงๆได้ยินแล้วถ้าพูดค่อยไม่ได้ยิน
มัน โบอยู่ข้างคนละข้างรั้วนี่ยังไม่ตอบเลย
บอกยังไม่ตอบเลยผมทดสอบแล้วเมื่อกี้ใช่จริงๆยายไม่ได้ยิน
test
ฮะ
test
เทป
ก็ได้มาเจออาจารย์โกยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหยิบกลวยหยิบกลวยอาจารย์โกยหยิบกลวยทำอะไรอาจารย์โกย
จะโป๊ก็
อาจารย์โกย
ครับ
จะไปขอโชคขอลาภที่ไหนเนี่ยวันนี้จะพาไปที่ไหนเนี่ย
นี่
ฮะ
มี2 บาทไหม
นี่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนฮะไกลไหมอาจารย์
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกล
ประมาณเกือบกิโล
โอ้ประมาณกิโลหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินไปอีก1 กิโลนะครับ เพื่อจะขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้ รับรองว่าได้ทีเด็ดแน่นอน
ครับถ้าจัดเต็มอย่างนี้โอ้โหสุดยอด
อาจารย์ถ้าจัดเต็มอย่างนี้มีขันหมากขันพลูอย่างนี้
ครับ
เงิน24 บาท
ขาดสอง
ขาดอีกเหรียญอีกกี่บาทนะ
ขาดสองเหรียญ
จะหาอยู่มีแต่แบงค์
อ๋อขาดอีก2 เหรียญเดี๋ยวผมโกยในกระเป๋าก่อนเด้อ
มีไหม
เดี๋ยวให้ผมโกยในกระเป๋าก่อนนะดูว่าจะมีไหมเดี๋ยวให้ผมดูก่อน
ครับ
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 บูเจตะบุญไหน
บูนโอ้
รับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอนอาจารย์โกยบอกวันนี้มีทีเด็ดแน่ๆถ้าจัดถูกแบบนี้เด็ดแน่
จัดถูกเด็ดแน่
ถ้าจัดถูกแน่ๆ
เด็ดอาจารย์โกยบอกว่าเด็ดเด็ดแน่นอน
ถูกมีขันห้าขันแปดเด็ดแน่นอน
เด็ดแน่นอนถ้ามีขันครูแบบนี้
เดินไปตามลุงพง
พอแล้วยัง
จ้าพอแล้ว
ครับ คือเรียกมักง่าย
แต่นี่
ยายจัดถูกแล้วบอกแบบนี้ยาย
จ้ะ
จัดถูกไปแล้วบอกแบบนี้นี่ขันครูนี่
เออทำให้ถูก
ทำให้ถูก
ก็อย่าบอกเลยว่าโอ้ยทำให้ถูกเด้อ
อ๋อ
ดูอันเดียว
ถ้าทำถูกออกแน่นอน
ถูกรถบ้านตะบงรถตี
มีไหม
เขาถูกรถตีเยอะ
2 บาทมีครบยัง
2 บาท
อ๋อ
ได้ยัง
ขาดอีก2 บาท
ได้ไหม
สาธุสาธุ
คนมาทีหลังต้องสูงกว่า
ต้องสูงกว่า อ่ะอาจารย์โกยจะได้ให้แล้วโอ้หมดกัน
อาจารย์โกยจะเขียนเลขนะ
สีคาถาเขียนก็ต้องลงคาถาปากกาก่อน
ปากกาสีแดงด้วย
ใช่
ถูกแน่ๆ
ออกแน่ๆบอกครับ
ออกแน่ๆปากกาสีแดงด้วย
แน่ๆ3
8 9 4 8 9 4
8 9 4
7 2
72
ครับ
จานลองยกสูงๆให้ตั้งโชว์หน่อย
อาจารย์โกยเขียนให้ละ8 9 4 กับ 72อ่ะช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อ8 9 4 กับ
กับ 72
72 พิมพ์รัวๆพิมพ์รัว
สาธุสาธุ8 9 4 7 2
ๆสา
8 9 4 กับ 72 3 ตัว8 9 9 4 2 ตัว 72
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยคือเมื่อกี้นี่คือ
มีหลานก็ลงมาด้วย
มีใครบ้างหลานตายาย
ตากับยายถามชื่อไม่ตอบ
ถามชื่อไม่ตอบเลย
ครับ
มีตากับยายกับหลานด้วย
หลานมันลงมาด้วย
หลานลงมาด้วย
แล้วหลาน ที่
ห้ามปิดฝานี่
ห้ามปิดฝาเลย
ครับ
เอาไว้นี่เลยใช่ไหมอาจารย์
คือ หลานแกหิว
ร้านแกหิวอ๋อ
โอ้ยหบโตบานอันนี้เด้อบานโอ้ยเป็นโชคมันเรียบเด้อลูก
เขาไม่เคยได้กินเลยมาอาจารย์
ไม่เคยมีใครมาเอาหรอกของนี่นะ
เอ้ย
แล้วไม่เคยใครมาเส้นไหว้ด้วย
มีแต่ทำบุญทำงาน
เวลาทำบุญ
โอ
สดาเนี่ยจะเส้นไหว้
้
เป็นว่าอยู่
ครับ
จ้ะ
แต่ไม่เคย
ตรงนี้จะให้เลขแม่นมากนะ เห็นไหมเคยแต่ก่อนอ่ะ
มันไม่เคย มันมีเคยใครมาเอาเลย
นี่บานงวดนี่ให้เนาะ
ครั้งแรกใช่ไหมนี่
ครั้งแรกใช่ไหม
ตายาย
ครั้งแรก
ครั้งแรกงวดแรกเนาะวันนี้
อ๋อ
จ้ะงวดแรกเด้ออ้อยบานจะบานเด้อตายายเอ้ยมันบานอันนี้เด้อสิ
เนาะ
ครั้งแรกงวดแรก
บานจ้าหามันเด้อเด้อ
ครับด้วยชัดด้วยเต็ม
จ้ะ
ตาก็ว่าไงบ้างเมื่อกี้นี้ก็บอกขออะไรไหมมี
ดูให้ชัด
เขาบอกอะไรมาอาจารย์
ตาไม่ได้ขออะไรเลยมีแต่ผมขอตา
มีแต่อาจารย์ขอตาขอเลข3 ตัว 2 ตัวเนี่ย
ครับ
มากระซิบเริ่มมาทำไง
แกก็ ไม่ได้กระซิบหรอกแกพูดดังๆเลย
แกว่าไงอาจารย์ลองพูดดังๆตามแกเลย
พูดดังๆตามแก
ครับ
ยังไม่มีใครมาหากูเลย
อ้าว
ๆ
มีแต่มึงมา
มีแต่มึงมาขอเลข
ครับ
เขาพูดตาพูดอย่างนี้เลยบ่
ครับ มันก็ผมก็บอกกับโอ้อัญเชิญไม่มีใครนิมนต์ผมจะมาทำไม นู่นรอห้าก็นั่งอยู่ช่างมั่งเนาะ
อ๋อแล้วก็
จะสอน
ตาก็เลยขอเลขบอกว่าเลขบอก เป็นตัวเลขเลย
ครับ
ว่ายังไง
นี่ครับเลขนี้แหละ
ตาบอกยังไงบอกขอเสียงตาเหมือนตาหน่อย
ตาต้นโพนี่แหละ
ตาก็บอกว่ายังไงบอกเป็นเสียง
นี่
ตัวนี้เลย
ครับบอกว่าตัวนี้เลยก็บอกว่ายังไงตา
มันถ้าผม มองผมไม่ได้มองผมก็ไม่เห็นกัน พอออกมันคือออกเลย
ออกเลยตาได้ยินเสียง
ตา
ได้ยินเสียง
ว่ายังไงนะ
ตาแกบอกว่า8 9 4 7 2มากับตากับยายก็หลานลงมาด้วย
สามคนสาม
สาม
อ๋อ
ลงมาสาม หลานตาก็อยากกินน้ำแดง
อ๋อ
โอ้ยเพิ่ออยซีเฮ้ยก็อ้อยเมียนโชคมีเรียบแล้วลูกเด้อ
ก็มีน้ำส้มน้ำแดงน้ำเปล่ากินรวม
สาธุเนาะ
น้ำแดงเด้ออ้อยบาน
ซื้อปลาเฮียนนี่ฮานอยอาจจะถูกมั้ง
ฮานอยให้ใครดูก็ซื้อฮานอยด้วย
เรือน้อยด้วยเนาะ
ครับ
เลขจะเป็นเลขใหญ่ด้วยใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ครับ เบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จเลย
แล้วรอตีโค้งวันที่15
อ๋อ15 มา
เอ้ยไม่ใช่ วันที่เท่าไหร่เนาะ
อ๋อ
วันที่1 กันยายน
วันที่ 20
เลขสีออก
มันที่
วันที่31
มาฟันธงอีก
31
มารอบหนึ่ง
ครับที่31จะการันตีให้
งวดนี้มันคลาดเคลื่อนเพราะอะไรอาจารย์ลองเล่าฟังอีกรอบสิ
ถ้ามัน
จะการันตีให้
คลาดเคลื่อนเพราะว่า
ว่า
ลบงวดนี้ไม่ลบ
งวดนี้เป๊ะ
เป๊ะเลยงวดที่แล้วชอบเด็ดไอ้กิ่งไม้ใบหญ้าแล้วมาทำ
เป๊ะ พิธี
พิธีให้ผม
อ๋อ
ๆอ๋อ
คือไม่มีตรวยที่มันเป็น
นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ
ถ้าแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง
เป๊ะแน่นอนเป๊ะๆเลย
เป๊ะ
อ้อยบานโอ้เนาะ
อาจารย์
อ๋อ
นี่
มั่นใจ
น้ำส้มยัง
เล่นใส่เลย
เล่นใจเลย
ยังหกใส่จานเลย
ใส่จานเลยหกใส่จานเลยอ่ะ
ครับ
แสดงว่าเขาดีใจมาก
ก็ภูมิใจ
ก็ภูมิใจ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ